16 ครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องสมดุลเคมีนะครับ ออกแนวทั่วๆไปครับก็คือบอกความข้นของสารตั้งต้นมาให้ครับ สารต้นมี 2 ตัวนะ บอกความข้นมาให้ เสร็จแล้วก็บอกความข้นครับของสารบางตัวในเวลาที่เข้าสู่สมดุลครับ แล้วให้เราหาค่า K หรือว่าค่าคงที่สมดุล เรามาดูก่อนครับ ค่าคงที่สมดุลเนี่ยก็คือค่า K ใช่ไหมค่า K นะครับ ค่า K คือค่าคงที่สมดุล มีสูตรยังไงครับ สูตรก็คือเอาความเข้มข้นครับของตัวฝั่งขวาหรือว่าฝั่งผลิตภัณฑ์เนี่ยขึ้นตั้งนะครับ อันนี้นะผลิตภัณฑ์มีตัวนี้ตัวเดียวครับ ถ้าผลิตภัณฑ์เป็นของแข็งครับ เป็นของแข็งเป็นโซลิดหรือว่าเป็นของเหลวเนี่ย เราจะไม่เอามาใส่ในสูตรค่า K นะครับ แต่ข้อนี้เราถือว่าเป็นสารละลายทั้งหมดใช่ไหมถือว่าเป็นสถานะสารละลายทั้งหมดนะครับ ก็ทุกตัวมาคิดได้นะ เราเอาความข้นของผลิตภัณฑ์ครับเป็นตัวตั้ง หารด้วยความข้นของตัวที่เป็นสารตั้งต้นครับ หรือว่าฝั่งซ้ายนะก็จะมี m กับ x นะครับสองตัวนี้ครับอยู่ฝั่งสารตั้งต้น ที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการใส่เลขยกกำลังในสูตรนะครับ ในสูตรนี้เนี่ย x เนี่ยครับต้องใส่ยกกำลัง 3 เข้าไปด้วยครับ เพราะว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้า x ก็คือ 3 นะครับ ดังนั้นดูดีนะครับว่าเวลาทำเรื่องสมดุลเคมีเนี่ยดุลสมการหรือยังนะครับ ต้องดูสมการให้เรียบร้อยก่อนจะได้สามารถเอามาเขียนสูตรค่า k ได้นะ ต้องเอาเลขสัมประสิทธิ์เนี่ยมาใส่เป็นเลขยกกำลังของความเข้มข้นด้วยนะครับเขียนไหมอันนี้ก็ได้สูตรค่า k มาแล้วครับ ค่า k เนี่ยครับไอความข้นที่เราใส่เข้ามาเนี่ยคือความข้นณเวลาที่เข้าสู่สมดุลแล้วครับสำหรับข้อนี้บอกมาแค่ตัวเดียวครับก็คือตัว m ครับบอกมาแค่ m นะครับว่าเวลาที่ m เนี่ยเข้าสู่สมดุลครับ m จะมีความข้นเท่ากับ 0.08 โมลต่อลิตรครับ ดังนั้นตรงนี้ครับเราสามารถแทน m ตรงนี้เนี่ยด้วย 0.08 ได้ครับ แต่ว่าตัวอื่นเรายังไม่รู้นะครับว่าในภาวะสมดุลเนี่ยมีความข้นเท่าไหร่นะ เราก็เลยต้องมีการคิดนะครับในลักษณะพื้นฐานของสมดุลเคมีครับ ต้องมาดูครับว่าแต่ละตัวเนี่ยในภาวะสมดุลจะมีค่าความข้นเท่าไหร่บ้างครับ เริ่มต้นเนี่ยครับเรามาดูก่อนในส่วนของสมการก็คือ m บวกกับ 3x ใช่ไหมสมการที่เขาดุลมาแล้วนะครับ ได้ mx ค่อย3ตัวนี้นะครับ จะมี 3 ช่วงครับเวลาทำเรื่องสมดุลเคมีนะคือช่วงเริ่มต้นครับ เริ่มต้นปฏิกิริยา ช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงความเข้มข้นนะครับ แล้วก็ช่วงที่เข้าสู่สมดุลแล้วครับโอเคนะครับ เราจะเขียนแบ่งเป็น 3 ช่วงอย่างนี้นะ ตอนเริ่มต้นเนี่ยครับเขาบอกมาชัดเจนครับว่าเริ่มต้นมันก็จะมีแต่สารตั้งต้นใช่ไหมจะมีแต่ m กับ x นะครับ m กับ x เนี่ยความเข้มข้นครับแต่ละตัวเท่ากับ 0.1 โมลต่อลิตรครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปนะ 0.1 โมลต่อลิตร อันนี้ก็ถือว่ายังไม่มีนะครับตั้งแต่เริ่มนะเป็นผลิตภัณฑ์ครับ เสร็จแล้วก็มาข้ามมาดูครับที่ช่วงสมดุลครับ ช่วงที่เข้าสู่สมดุลเนี่ยเขาบอกอะไรมาให้ครับเขาบอกค่าความข้นของ m มาให้ตัวเดียวใช่ไหม m นะครับเท่ากับ 0.08 ครับ จากข้อมูลแค่นี้ก็สามารถดูได้แล้วครับว่า x กับตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยครับมันมีความข้นที่สมดุลเท่าไหร่นะครับ โดยที่ใช้ m นะครับเป็นตัวอ้างอิงนะ m เนี่ยครับเราสามารถบอกได้ครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับถ้าเริ่มต้นเนี่ยมี 0.1 พอเข้าสู่สมดุลครับเหลือแค่ 0.08 แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับลดไป 0.02 ครับอันนี้ครับสามารถบอกได้ครับว่า m เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะถ้าบอก m ได้ครับก็สามารถบอกตัวอื่นได้ด้วยครับว่าตัวอื่นเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงครับโดยเทียบจากสมการ ดูสัมประสิทธิ์ด้านหน้าครับ m เนี่ยครับสัมประสิทธิ์ด้านหน้าคือ 1 ใช่ไหมจะเท่ากับตัวผลิตภัณฑ์นะครับเป็น 1 เหมือนกันดังนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงครับ m เนี่ยลดลงไป 0.02 แสดงว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องเกิดขึ้นมาในสัดส่วนเท่าๆกันนะครับเพราะว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเหมือนกันนะอันนี้ 0.02 อันนี้ก็ต้อง 0.02 เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นบวกนะครับเพราะเป็นผลิตภัณฑ์นะ โอเคนะครับอันนี้ค่อยๆสอนให้นะครับปรับพื้นฐานสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยแม่นในเรื่องของสมดุลเคมีนะ ในเมื่อตรงนี้เกิดขึ้นมา 0.02 ครับเวลาเข้าสู่สมดุลเนี่ยมันก็เป็น 0.02 เหมือนกันครับสำหรับส่วนของผลิตภัณฑ์นะ อันนี้ครับเราบอกได้แล้วครับว่าตัวผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยมันคือ 0.02 ครับ ส่วนตัวนี้ครับสาร x เนี่ยครับเราก็สามารถบอกได้ครับว่าการเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ยจะเป็น 3 เท่านะครับ3เท่าของ m นะเพราะว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามันมีค่ามากกว่า 3 เท่าจริงไหมอันนี้ 0.02 ครับอันนี้ก็ต้องเป็น 0.02 คูณ 3 ครับก็คือ 0.06 ครับ อันนี้นะครับลดลงไป 0.06 นะเพราะว่าเป็น 3 เท่านะครับ พอลดลงไป 0.06 แสดงว่าเหลือเท่าไหร่ครับตอนเริ่มเนี่ยมี 0.1 ลดไป 0.06 ก็คือเหลือ 0.04 ครับเมื่อเข้าสู่ภาวะสมดุลนะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเรารู้แล้วครับว่าแต่ละตัวเนี่ยความเข้มข้นเท่าไหร่บ้างนะครับเมื่อเข้าสู่ภาวะสมดุลก็แทนค่าเข้าไปในนี้ได้เลยครับ K นะครับจะเท่ากับ 0.02 ครับอันนี้ส่วนของตัวผลิตภัณฑ์นะ หารด้วย 0.08 เราดูนะครับความข้นที่ภาวะสมดุลนะครับเอาเลขตรงนี้มาใช้นะ แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้เป็น 0.04 ครับอย่าลืมลบกำลัง3ตรงนี้นะครับ โอเคนะอันนี้ก็เรียบร้อยครับก็คิดค่า K มาครับข้อนี้ไม่ต้องคิดละเอียดก็ได้ครับเราดูครับว่ามันตรงกับช้อยตัวไหนครับ ถ้าไม่คล่องกับตรงนี้นะครับเราลองดูครับว่าแยกนะครับส่วนของเลขยกกำลังออกมานะอันนี้นะครับ 0.2 เนี่ยก็เขียนเป็น2คูณ10ยกกำลังลบ2ครับ ส่วนนี้ครับ m เนี่ยคือ 0.08 ใช่ไหมก็แยกมาครับเป็น8คูณ10ยกกำลังลบ2ก็ได้ครับเผื่อใครมองเลขไม่ค่อยคล่องนะครับ อันนี้ครับอย่าลืมกระจายครับยกกำลัง3เข้าไปนะก็จะกลายเป็น4ยกกำลัง3คูณกับ10ยกกำลังลบ6ครับเห็นไหมลบ2นะครับกระจายยกกำลัง3เข้าไปเนี่ยก็เลยกลายเป็นลบ6นะแล้วก็ลองตัดเลขดูครับอันนี้ตัดกันได้ครับ อันนี้ตัดได้นะครับเป็น4นะ โอเคครับก็จะได้เป็นยังไงครับก็จะได้เป็น 10 ยกกำลังลบ6ตรงนี้ครับย้ายขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็จะกลายเป็น 10 ยกกำลัง 6 ได้ครับ โอเคนะครับ1ส่วน 10 ยกกำลังลบ6เนี่ยมันก็คือ 10 ยกกำลัง 6 ใช่ไหมหารด้วยเราดูตรงนี้ครับมี4กับตัวครับที่เราตัดมาอันนี้4 1ตัวใช่ไหมอันนี้4ยกกำลัง3ครับก็คือ4ยกกำลัง4ครับด้านล่างเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับแบบนี้ตรงกับ choice ไหนครับตรงกับ choice ข้อ3นะครับเห็นไหม อันนี้ก็คือ4ยกกำลัง4ครับ โอเคนะครับข้อนี้เนี่ยต้องพยายามปรับนะครับให้มาตรงกับ choice มากที่สุดนะจะได้สามารถเลือก choice ได้ง่ายๆนะครับโอเคครับถือว่าเป็นข้อที่ไม่ยากมากนะครับเป็นพื้นฐานสมดุลเคมีทั่วไปนะก็เลยอยากจะค่อยๆสอนนะครับสำหรับน้องเนี่ยที่ยังงงนะครับเกี่ยวกับการคำนวณของสมดุลเคมีอยู่ครับว่าการทำเป็นขั้นตอนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงสมดุลเนี่ยครับคิดยังไงนะข้อนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าพื้นฐานการคิดเราจะต้องคิดยังไงบ้างนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวท แล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT2 นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับ ภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ